เป็นอีกครั้งที่ผมเริ่มออกเดินทางแบบคลาสสิกอีกทริปหนึ่ง การเดินทางที่ทำให้ผมอยากบอกเด็กชายเมื่อ สิบห้า ปีก่อนว่า ผมมาตามความฝันให้แล้วนะ ความฝันที่จะมาเมืองเก่าอยุธยา เป็นอีกครั้งที่ผมประทับใจคุณป้าขายแคบหมูไร้มันระหว่างเดินทาง คุณป้ามักจะช่วยเหลือผู้โดยสารหาที่นั่งและไม่หวังสิ่งตอบแทน คงเป็นความน่ารักแบบคนไทยที่มักจะเจอได้เมื่อเราออกเดินทางอย่างลำพัง ผมเดินทางมาถึงอยุธยา เมืองเก่าที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมีแต่ชาวต่างชาติ คงเป็นความอิสระที่ผู้คนอยากมาเยือนประเทศไทยสักครั้ง ผมเดินข้ามถนนมาไม่นานก็มาถึงร้านเช่าจักรยาน พาหนะที่จะพาผมเดินทางท่องเที่ยวอยุธยาในครั้งนี้
มันไม่ค่อยไกลมากใช่ไหมนะปั่นปั่นรอบๆเนี่ย
ก็ไม่ไกลไม่ใกล้
ไม่ไกลไม่ใกล้ด้วยนะ
ร้านปิดทุ่มหนึ่ง
อ๋อประมาณบ่ายๆผมเอาคืนครับ
แล้วแต่ร้านปิดทุ่มหนึ่ง
จักรยานที่ผมเช่าเหมือนเป็นเรื่องตลกที่ผมคงจะลืมวิธีปั่นเจ้านี่ไปซะสนิท ในการเดินทางแบบวันเดย์ทริปผมคงจะปั่นเจ้านี่ไม่ต่ำกว่า สิบ กิโล จุดหมายแรกที่ผมตั้งใจจะเดินทางไป คงหนีไม่พ้นวังช้างอยุธยา สถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติตั้งใจจะมาเยือนสักครั้ง ช้างนับสิบเชือกที่คอยมอบรอยยิ้มให้กับผู้มาเยือน ได้ขึ้นขี่หลังของพวกมันสักครั้ง เพื่อพาไปเที่ยวรอบอยุธยาในครั้งนี้
หรือจะเที่ยวไหว้พระหรือว่าจะชมโบราณสถาน
โบราณสถานครับ
โบราณสถานจะมีที่โซวิน
อ๋อนี่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะตามนั้นเลยลูก
อืม
ที่ใกล้ๆกันอยู่ในเมืองสี่นาที
อันนี้ที่แรกหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อเบอร์เจ็ดที่แรก ขอบคุณมากครับ
วัดพระรามเป็นวัดที่ตั้งอยู่นอกเขตพระราชวังทางด้านตะวันออก ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซากปรักหักพังที่ยังคงหลงเหลืออยู่อาจไม่สง่างามอย่างที่ใครใฝ่ฝัน แต่มันคือรอยแผลของวันวานที่ยังซ่อนเสียงของผู้คนในอดีต สำหรับคนรุ่นใหม่ มันคือกระจกเงาที่สะท้อนรากเหง้าให้เข้าใจว่าอนาคตไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่งอกงามมาจากเศษซากแห่งวันวาน ส่วนคนรุ่นเก่าอาจวางมือลงอย่างสงบเมื่อรู้ว่าความทรงจำที่หอบหิ้วมา ได้ถ่ายเทสู่มืออีกมือหนึ่ง โบราณสถานบางคนเรียกมันว่าอดีตที่หยุดนิ่ง แต่จริงๆแล้วมันยังคงหายใจอยู่ ในความทรงจำที่ยังไม่ถูกลืมของผู้มาเยือน
มีที่แนะนำต่อไปไหมฮะ
หนูไปวัดนี้มายังลูก
ยังครับประมาณตรงนี้ที่แรก
อยู่ฝั่งนู้น
เดินไปตรงนู้นเหรอครับ
ใช่เอารถไปก็ได้อะ
อ๋อ
มันจะมีที่จอดจักรยานอยู่หลังหลังตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย
อ๋อหลังตำรวจท่องเที่ยวตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะมันจะมีที่จอดทางเข้าไปจอดจักรยาน
อ๋อได้ครับผม ขอบคุณมากครับคุณป้า
พระราชวังโบราณเคยเป็นศูนย์กลางของแผ่นดิน วันนี้เหลือเพียงความเงียบ แต่มันไม่เคยสูญเสียความหมายของตัวมันเอง ในรอยแตกร้าวของกำแพง ยังมีเสียงของกษัตริย์ เสนาบดี และสามัญชน ที่ถูกกาลเวลากลบ แต่ไม่เคยทำให้หายไป พระราชวังโบราณคือบทเรียนที่ไม่เคยจบ แต่มันเตือนว่าแม้แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ย่อมตกอยู่ในเงาของกาลเวลา หากเราฟังให้ดี พระราชวังจะไม่เพียงบอกเราว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่มันจะกระซิบถามเราว่า เราจะรักษาอะไรไว้ให้คนรุ่นถัดไป วัดราชบูรณะไม่ได้สร้างจากหินหรืออิฐเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นจากความสูญเสียในสายเลือดของราชวงศ์ เจ้าสามพระยาสร้างวัดนี้ไว้เพื่ออุทิศให้พี่ชายทั้งสอง ผู้จากไปเพราะการแย่งชิงอำนาจ ท่ามกลางเปลวเพลิงของความทะเยอทะยาน วันนี้เหลือเพียงปรางค์ที่เงียบงัน และซากปรักหักพังที่ไร้ซึ่งอำนาจใดๆเข้ามาควบคุม บทเรียนราคาแพงจากความผิดพลาดในอดีต กับคำถามหนึ่งที่ยังลอยอยู่ในสายลม อำนาจที่ได้มามันคุ้มค่ากับความสูญเสียหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ เก็บอะไรไว้ให้กับคนรุ่นหลังบ้างแล้วหรือยัง